สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ก่อนอื่นเลย เราเปิดหน้า 147 ค่ะ เราอยู่ในเรื่องของเงินนะ ทีนี้หน้า 147 เนี่ยเป็นการโยงเส้นจับคู่จำนวนเงินที่เท่ากัน หมายความว่าไง หมายความว่าให้นักเรียนหาฝั่งเนี่ย อันไหนช่องเนี่ย ที่จำนวนเงินรวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับตัวใดตัวหนึ่งของช่องไหนสักช่องหนึ่งของฝั่งขวา โอเคไหมคะ ก่อนอื่นเลย เราจะโยงได้เลยไหม ไม่ได้ เราต้องรู้อะไรก่อน รู้จำนวนเงินทั้งหมดของแต่ละช่องก่อน ทีนี้ครูมาดูข้อแรก เนี่ย ข้อแรกนะ เราต้องรวมเงินให้ได้ก่อนใช่ไหม ถึงจะรู้ว่าฝั่งไหนเนี่ยมีเงินเท่ากับข้อที่1บ้าง ดูนะ มีแบงค์พันกี่แบงค์ 1 2 2 ฉบับใช่ไหม 1,000 2 ฉบับเท่ากับเท่าไหร่คะ 2,000 ปึ๊บ บวกมาเหมือนปกติเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็บวก แบงค์พันหมดแล้วใช่ไหม แบงค์พัน2ฉบับนะดูให้ดี เปิดหน้า 147 นะคะ ต่อไปแบงค์500กี่ฉบับ วิธีการดูว่ากี่ฉบับมันซ้อนกันอยู่ใช่ไหม ให้เรานับตรงไหน นับตรงเนี้ย ตรงเหลี่ยมมันเนี่ย 1 2 กี่ฉบับคะ 2 ฉบับ 500 2 ฉบับเท่ากับ ถ้าใครไม่ได้เอา 500 ตั้งบวกกับ 500 เลย หรือจะเอา 500 คูณกับอะไรคะ คูณกับ 2 ก็ได้ ได้เท่าไหร่ 1,000 เพราะว่ามันซ้ำกันไม่เยอะใช่ไหม ถ้าซ้ำกันเยอะแบบหน้าที่แล้วเนี่ย ค่อยเอามาทำอะไรกันคะ เอามาคูณกัน ตัวเลขที่ซ้ำกันคุณนายย้ำหลายรอบนะ ตัวเลขที่ซ้ำกันเหมือน 500 ถ้ามันมีหลายฉบับ มันมีมากกว่า 2 ฉบับ มีเหมือนมี 5 ฉบับเนี่ย นักเรียนจะเอา 500 บวกกัน 5 ครั้งไหม ไม่ ให้ใช้วิธีอะไรคะ วิธีการคูณก็คือตั้ง 500 เลย แล้วก็คูณกับอะไร จำนวนฉบับที่มันมีทั้งหมด โอเคนะ นี่วิธีการคิด ข้างบนเสร็จแล้ว ต่อไปข้างล่าง แบงค์50 บาทใช่ไหม ธนบัตร 50 บาท กี่ฉบับ 1 ฉบับ ก็เขียน 50 เลย ต่อไปบวกกับเหรียญอะไร เหรียญ 10 บาท เขียน 10 บาท อันนี้เหรียญอะไรนี่ ลองดูในหนังสือนักเรียนเรา เหรียญนี้คือ 50 สตางค์ บวกกับ 50 สตางค์ แต่ห้ามเอา 50 สตางค์นี้ไปบวกกับพวกนี้นะคะ เพราะว่าหน่วยมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ไอ้พวกนี้คือหน่วยอะไร หน่วยบาท แต่เหรียญแบบเล็กๆแบบนี้คือเหรียญสตางค์ ห้ามเอาสตางค์ไปบวกกับพวกนี้นะคะ ต้องบวกพวกนี้ก่อน ข้างบนบวกข้างบนก่อน 2,000 บวกกับ 1,000 ได้เท่าไหร่ ตั้งบวกเลยได้ เอา 2 บวก 1 ได้ 3,000 ใช่ไหม 3,000 3,000 บวกกับ 50 แล้วก็บวก 10 ได้เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ตั้งบวกเลยค่ะ อ่ะ 3,000 ตั้งใช่ไหม บวกกับอะไรคะ 50 แล้วก็บวกกับอะไรอีก 3,000 อยู่ข้างบนใช่ไหมตั้งแล้วก็บวกกับ 50 ข้างล่างใช่ไหม บวกกับ 10 0บวก0ได้ 0 0บวกกับ 5 ได้ 5 บวกกับ 1 ได้ 6 อันนี้ไม่ทำอะไรก็ดึงลงมาเลย 3,060 บาท ข้อที่ 1 เนี่ย ราคารวมมันเป็น เขียนตรงไหนดี 3,060 บาท 50 สตางค์ นี่คือข้อที่ 1 ไอ้ตรงเนี้ยรวมแล้วได้ 3,000 ใช่ไหมข้างบนเนี่ย แล้วก็ 50 บวกกับ 10 ด้วย ได้กลายเป็น 3,060 บาท แต่เหรียญสตางค์มันเอาไปรวมกับเหรียญบาทไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยติดไว้ 3,060 บาท 50 สตางค์ นี่คือข้อที่ 1 ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาว่าอันไหนเนี่ยที่เป็น 3,060 บาท 50 สตางค์บ้าง เอาครูเฉลยให้ก่อนนะ อ่ะ ดูข้อนี้ เราต้องนับอะไรก่อน ตรงนี้เราต้องนับแบงก์ก่อนใช่ไหมทั้งหมดเท่าไหร่ เอามารวมกันก่อนเราถึงจะรู้ว่ามี 3,060 บาทจริงๆไหม นับนะ แบงค์พันกี่ฉบับ นับตรงเหลี่ยมเลย 1 2 3 3 ฉบับ นักเรียนจะเอาอะไร แบงค์พัน3ฉบับ แบงค์พัน3ฉบับ นักเรียนจะเอา 1,000 บวกกัน 3 ครั้งไหม บวกกันอย่างนี้ไหม ลำบากไหมคะ ลำบาก ถ้าเจอตัวซ้ำแบบนี้ให้เขียน 1,000 บาทขึ้นมาก่อนใช่ไหม แล้วคูณด้วยจำนวนธนบัตรที่มันซ้ำกัน มันซ้ำกันกี่ธนบัตร 1 2 3 คูณ 3 ทีนี้นักเรียนก็เอา 1,000 ตั้งแล้วคูณกับอะไรคะ คูณกับ 3 3 คูณ 0 ได้ 0 ต่อไป 3 คูณ 0 ได้ 0 อ่ะ 3 คูณ 0 ตัวนี้ได้ 0 และ 3 คูณ 1 ได้ 3 ได้เท่ากับ 3,000 ตรงนี้เท่ากับ 3,000 ใช่ไหม อ่ะ 3,000 บาท แล้วก็บวกกับอะไร แบงค์50 กี่ฉบับ 1 ฉบับก็บวก 50 อ่ะ ทีนี้ เหรียญอะไร เหรียญ5 บาทใช่ไหม 2 เหรียญ 5 บวก 5 บวกกับอันนี้เหรียญอะไร เหรียญ50 สตางค์ บวก 50 สตางค์ไว้ อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็เอาทุกอย่างมาทำไมกัน มาบวกกันเลย ห้ามเอาสตางค์ไปบวกกับบาทนะคะ อ่ะ 3,000 บวกกับ 50 บาทได้ 3,050 ใช่ไหม เท่ากับ 3,050 แต่ต้องบวกกับนี้ด้วย 5 บวกกับ 5 ได้ 10 ทีนี้เอา 10 ไปบวกกับข้างบนได้ นี่บวกกับข้างบน 10ตัวนี้ใช่ไหมครูไม่บวกกับ50สตางค์ก่อนนะห้ามเอา50สตางค์ไปบวกนะเพราะมันเป็นสตางค์แต่หน่วยที่มันบวกกันได้คือหน่วยบาทเท่านั้น อ่ะทีนี้อันนี้5บวกกับ5ได้10ใช่ไหมเหรียญ5ได้10บาทแต่ข้างบนมันมีเท่าไหร่3,050ก็ต้องบวกกับ10ของข้างล่างนะครูกำลังจะเอาข้างบนลงกับข้างล่างเลยนะคะ0บวก0ได้0 5บวกกับ1ได้6 0ลงมาแล้วก็3 3,060 บาท 3,060 บาทแต่มันมีเหรียญอะไรด้วยเหรียญสตางค์ก็คือ50สตางค์ ปรากฏว่ามันเท่ากันไหม ฝั่งนี้เท่ากับตรงนี้ไหมเท่ากันก็ทำไมเลย ขีดเส้นใต้เลย นี่ค่ะนี่คือวิธีการหานะคะเราหาผลรวมมาก่อนของแต่ละกล่อง กล่องเป็นยังไงในกล่อง เนี่ยแต่ละกล่องนี่กล่องนี้ใช่ไหม หากล่องนี้มาก่อนปรากฏแล้วผลรวมมาเป็น 3,060 บาท50 สตางค์เรามาดูกล่องฝั่งขวาต่อว่าไหนเป็น 3,060 บาทบ้างแล้วคุณได้เฉลยแล้วว่ากล่องนี้ใช่ไหมก็โยงเส้นมาเลย อ่ะต่อไปเรามาดูข้อที่2บ้างอ่ะบวกกันต่อ แบงค์พันกี่ฉบับ1ฉบับใช่ไหมก็เป็นเท่าไหร่ 1,000 อ่ะบวกตั้งไว้เลย500กี่ฉบับ1ฉบับก็บวก500ตั้งไว้เลย อ่ะต่อไปมาดูแบงค์ร้อยกี่ฉบับ1 2 3 3ฉบับใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่103ฉบับคือ100 200 300นับอย่างนี้ก็ได้แบงค์ร้อยมันง่ายเท่ากับเท่าไหร่คะ300แบงค์ร้อย3ฉบับเท่ากับ300ใช่ไหมอ่ะทีนี้บวกต่อเหรียญอะไรนี่ เหรียญ5บาทอ่ะบวก5บวกกับอะไรอีก เหรียญ1บาทใช่ไหม ทุกอย่างเอามาบวกกันได้หมดเลยที่มันบวกกันไม่ได้คือเหรียญอะไรเหรียญสตางค์เหรียญสตางค์จะบวกกับเหรียญสตางค์ได้อย่างเดียวแต่ไอ้ตรงเนี้ยหน่วยอะไรหมดเลยหน่วยบาท หน่วยนะคะหน่วยของเหรียญมันจะมีหน่วยบาทกับหน่วยอะไรคะ สตางค์ห้ามเอาบาทมาบวกกับสตางค์เด็ดขาด หรือว่าห้ามเอาสตางค์มาบวกกับบาทเด็ดขาดบาทก็บวกในส่วนของบาทแต่ถ้ามีสตางค์โผล่มาครูไนท์จะเขียนคำว่าสตางค์แบบนี้ ถ้าครูไนท์ไม่เขียนหน่วยต่อท้ายคือบาทหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอามาบวกกันได้หมดเลยไหมบวกกันได้หมดเลยเพราะว่ามันมีสตางค์ไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นเริ่มบวกเลย ดูเอากระดาษขึ้นมาดีกว่า อ่ะ นี่นะ 1,000 บวกกับ500ก่อน 1,000 ตั้งก่อนแล้วก็บวกกับ500ตั้งหน่วยให้ถูกนะคะ อ่ะ0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวกกับ5ได้5แล้ว1บวกกับอะไรไหมไม่ก็ดึงลงมาเลย 1,500 ข้างบนเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,500 อ่ะทีนี้บวกด้านล่างบวกข้างบนก่อนแล้วก็บวกข้างล่างต่อข้างล่างคืออะไรคะ300ตั้งเลย บวกกับ เอาหัว5บวกกับ1ก่อนนะง่ายสุด5บวกกับ1ได้6เพราะฉะนั้น300บวกกับ6ทันไหม6มาจากไหน6มาจากเอา5มาบวกกับ1เลยตรงนี้5บวก1ถูกเปลี่ยนเป็น6แล้วก็เอา300มาบวกกับ6ต่อ อ่ะ0บวกกับ6ได้6 0ตรงนี้ทำอะไรไหมไม่ก็ดึงลงมาเลยตรงนี้ทำอะไรไหมก็ดึง3ลงมา306ข้างล่างเท่ากับ306ทีนี้เอาข้างบนมาบวกกับข้างล่างถึงจะกลายเป็นก้อนของข้อที่2ถูกไหมคะทีนี้ 1,500 ของข้างบนบวกกับ306ของข้างล่าง0บวกกับ6ได้6 0บวก0ได้0 5บวกกับ3ได้8ดึง1ลงมา 1,806 บาท นี่คือทั้งหมด ครูเขียนสีชมพูดีกว่า 1,800 เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวลิควิด เท่าไหร่นะ 1,806 บาทนักเรียนเขียนไปเลย อย่าลืมเขียนที่บวกแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาบวกจะได้บวกถูกทีนี้ต่อไป แล้วนักเรียนค่อยไปหาฝั่งนี้เองนะว่าฝั่งเนี้ยตรงไหนเป็นบวกกันแล้วได้ 1,806 บาทครูจะบวกฝั่งนี้ให้ ทีนี้มานับฝั่งนี้ต่อ ข้อที่3ต่อนะ500กี่ฉบับ นับตรงเหลี่ยมใช่ไหม1 2 3 4 4ฉบับ504ฉบับห้ามเอา500บวกกัน4ครั้งอย่าทำแบบนั้น ให้ใช้วิธีอะไรถ้าหลายๆฉบับเอาใช้วิธีอะไรคูณเอา500ตั้งใช่ไหมแล้วคูณกับอะไร4ฉบับ1 1 2 3 4ใช่ไหมเพราะฉะนั้น4ฉบับคูณ4หรือใครไม่ตั้งคูณแบบนี้ก็ได้หรือจะคูณแบบนี้ก็ได้จำได้ไหมของเทอมที่แล้วที่ครูได้สอน ว่าอะไรที่ตัวคูณกันแล้วลงท้ายด้วยศูนย์อย่างเงี้ยไม่ว่าจะมีศูนย์ฝั่งเดียวหรือศูนย์สองฝั่งให้เอาตัวอะไรมาคูณกันก่อนเอาตัวเลขมาคูณกันก่อนใช้วิธีนี้ก็ได้ถ้าใครไม่อยากจะตั้งคูณนะ ใช้วิธีเอาตัวเลขคูณกันก่อนก็ได้แบบนี้จะใช้ตัวแบบเนี้ยวิธีเนี้ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีคูณอยู่ข้างหลังมีคูณนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์อาจจะมีแค่ฝั่งเดียวหรืออาจจะมีศูนย์สองฝั่งก็ได้ แต่ขอให้มีศูนย์และอยู่ในรูปแบบของการคูณอันดับแรกให้เอาตัวเลขมาคูณกันก่อน5คูณ4ได้5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20แล้วใส่ศูนย์กี่ตัว1 2ใส่เลย1 2ได้แล้ว 2,000 ง่ายไหมหรือใครจะใช้วิธีการคูณแบบนี้ก็ได้คูณแนวตั้งเอา4คูณ0ได้0 4คูณ0ได้0และ4คูณ5ได้20จะคูณแบบไหนก็ได้โอเคไหมคะ ได้ 2,000 ใส่เลย ตอบหรือยังข้อ3ยังเราเพิ่งได้แค่แบงค์500เองต่อไปแบงค์50 บาทกี่ฉบับ นับก่อน1 2 2ฉบับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่50คูณ2ทันไหม ครูจะคูณในแนวนอนนะคะมันจะคูณง่ายกว่า แนวตั้งแล้วแต่นักเรียนถนัดนะครูจะถนัดแนวนอนมากกว่านะคะเพราะว่ามันลงท้ายด้วย0อย่างนี้แล้วอยู่ในเรื่องของการคูณครูจะเอาแค่ตัวเลขมาคูณกันแล้วค่อยใส่0เอา5คูณกับ2ได้5 1 5 5 2 10แล้วใส่0กี่ตัว1ตัว ได้เท่าไหร่100นะคะ อาจใส่เครื่องหมายบวกตั้งไว้ข้างบนเสร็จแล้วใช่ไหมค่อยไปบวกกันบวกข้างล่างก่อนดูข้างล่างก่อน เหรียญ10กี่เหรียญ2เหรียญ10บวกกับ10ได้20ครูไม่ตั้งคูณกับบวกแล้วนะเหรียญ10ง่ายต่อไป นี่เหรียญอะไร เหรียญ2บาทบวกกับ2ต่อไปนี่เหรียญอะไร เหรียญ50สตางค์กี่เหรียญคะ2เหรียญเพราะฉะนั้นบวกกับ50สตางค์ นี่เหรียญที่1ใช่ไหมบวก50สตางค์เหรียญที่2เพราะมันมี2เหรียญไง50สตางค์คือเหรียญนี้1เหรียญ50สตางค์คือเหรียญนี้1เหรียญโอเคไหม แต่ห้ามเอาสตางค์ไปบวกกับบาทนะคะครูนายย้ำแล้วทีนี้ รวมค่ะรวมอะไรก่อนรวมข้างบนก่อน เอา 2,000 บวกกับอะไรก่อน บวกกับ100ก่อน0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1และ2ดึงลงมาข้างบนได้เท่าไหร่ 2,100 ข้างล่างครูบอกว่าห้ามเอาสตางค์ไปบวกกับบาทใช่ไหม ที่บาทมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม20บวกกับ2ได้เท่าไหร่ ได้20แล้วก็21 20 2อันเนี้ยได้22ครูเอา 2,100 มาบวกกับอะไรก่อนบวกกับ22ก่อนนะ22คือตรงไหนตรงนี้นะห้ามบวกกับตรงนี้ก่อนนะเก็บไปก่อนบวกกับ22เนี่ย 1,200 คือจากข้างบนใช่ไหมบวกกับ22คือเหรียญตรงนี้0บวกกับ2ได้2 0บวกกับ2ได้2ดึง1ลงมาแล้วก็ดึง2ลงมาตอบหรือยังยังลืมอะไรสตางค์เมื่อกี้สตางค์ไอเนี้ยมันมีสตางค์เดียวใช่ไหมมันมี50สตางค์แค่เหรียญเดียวเราเอาไปบวกกับสตางค์พวกเดียวกันได้ไหมไม่ได้เพราะมันมีแค่เหรียญเดียวใช่ไหมเราเลยต้องตอบ50สตางค์ติดเอาไว้แต่เนี่ยถ้ามันสามารถเปลี่ยนสตางค์ให้เป็นบาทได้ให้เปลี่ยนค่ะจำได้ไหมที่คุณได้บอกว่าถ้าให้50สตางค์รวมกันแล้วได้กี่บาทกี่เหรียญคะ เดี๋ยวจดนะจดใหม่นะ อ่ะครูไนท์จดไว้ให้แล้ว50 สตางค์2เหรียญจึงจะเท่ากับกี่บาทคะ1บาทอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่3ตรงนี้ว่ามี50สตางค์2เหรียญไหม มีนี่ไง มันมีพอดีเพราะฉะนั้นเรารวมให้เป็นอะไรเลยให้เป็น1บาทตัวนี้ครูเปลี่ยนเป็นอะไรคะ1บาท เปลี่ยนแล้วนะ2เหรียญรวมกันเป็น1บาทแต่ดูให้ดีนะมันเป็น50สตางค์นะ50สตางค์ต้อง2เหรียญเท่านั้นถึงจะเท่ากับ1บาทบังเอิญที่มันเป็น2เหรียญพอดีรวมแล้วเท่ากับเท่าไหร่1บาทพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราเอา 2,122 ไปบวกกับ1ได้ไหมได้แล้วเพราะ1ตรงนี้ถูกเปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว1บาทโอเคไหมคะ บวก1 2บวก1ได้3ได้เท่ากับเท่าไหร่ ทั้งหมดแล้วเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สีชมพูใช่ไหม 2,123 บาทไม่มีสตางค์เพราะว่าสตางค์ตรงนี้เปลี่ยนเป็น1บาทได้ อ่ะข้อที่4นักเรียนผลลัพธ์คือสีชมพูนะคะ อย่าจดแต่ตัวเลขตรงนี้นะจดตัวคิดไปด้วยเวลาคิดตรงฝั่งนี้จะได้คิดถูกเพราะเดี๋ยวครูจะคิดแค่ฝั่งนี้ให้นะคะ ฝั่งตรงนี้นักเรียนต้องไปคิดเองนะ อ่ะข้อที่4 1,000ใช่ไหมกี่ฉบับ1ฉบับมีค่าเท่าไหร่คะ 1,000 ต่อไป100บาทกี่ฉบับนับเลย1 2 2ฉบับเท่ากับ200บาทหรือใครไม่ได้บวกกันเลยแต่ครูว่า100มันง่ายอ่ะ100แล้วก็200นับทีละ100อ่ะเพิ่มทีละ100อ่ะ20บาทโอ้โห ต้องคูณแล้วล่ะถ้าแบบเนี้ย ตั้ง20คูณเตรียมไว้รอเลย ถูกไหมคะ อ่ะคูณแล้วก็นับด้วยตามจำนวนของธนบัตร1 2 3 4 5หรือเปล่านักเรียนลองนับดูว่าใช่5เท่าคูณไหม มันเป็น5ฉบับเพราะฉะนั้นต้องเอา20คูณกับอะไรคะ ตรงนี้คูณกับ5อ่ะอยู่ในเรื่องของการคูณแล้วก็มี0ต่อท้ายใช่ไหม แค่ฝั่งเดียวก็สามารถเอาตัวเลขมาคูณกันก่อนเอา2คูณกับอะไรก่อนคะ5ตัวเลขใช่ไหมเอาตัวเลขก่อนที่ไม่ใช่0คูณกันก่อน2คูณ5ได้ เอาท่องแม่2เลยสุขคูณแม่2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10แล้วใส่0กี่ตัว1ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่100บาท โอ้20ตั้ง5ฉบับแน่ถึงจะเท่ากับ100เยอะไหม ก็ยังน้อยกว่าแบงค์พันหนึ่งฉบับใช่ไหม <laughs> ต่อไปเหรียญอะไร เหรียญ5กี่เหรียญ3เหรียญนับเลย5 10 15นับเพิ่มไปทีละ5แบบนี้ง่ายกว่าหรือใครจะเอา5คูณกับ3ก็ได้แล้วแต่เลยได้15มีเหรียญสตางค์ไหมข้อที่4ไม่มีตรงนี้เป็นอะไรหมดเลยเป็นบาทเพราะฉะนั้นเอามาบวกกันได้หมดเลยเอาบวกข้างบนก่อน 1,000 บวกกับอะไรคะ200ตั้งเลย 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวกกับ2ได้2ดึง1ลงมาข้างบนได้เท่าไหร่ 1,200 และข้างล่างเอา100มาบวกกับอะไร15 5ตรงนี้3เหรียญถูกเปลี่ยนเป็น15แล้วนะคะ100บวกกับ15ต่อ0บวก5ได้5 0บวก1ได้1ดึง1ลงมาได้เท่ากับ115และเอา2ตัวนี้มาทำอะไรกันคะเอามา บวกกันนั่นเอง เอามาบวกกันถึงจะกลายเป็นข้อเดียวใช่ไหมเอา 1,200 มาบวกกับอะไรคะ115บวกให้หลักตรงกันนะคะ0บวก5ได้5 0บวกกับ1ได้1 2บวกกับ1ได้3และดึง1ลงมาเพราะ1ไม่บวกกับอะไร ได้เท่ากับเท่าไหร่คะทั้งหมด 1,315 บาท นี่คือวิธีการคิดนะคะการคิดคุณไนท์จะคิดข้างบนก่อนแล้วก็ตั้งเอาไว้แล้วก็คิดข้างล่างตั้งเอาไว้จากนั้นเอามาบวกกันข้างบนบวกกันตั้งไว้ข้างล่างบวกกันตั้งไว้แล้วเอาข้างบนกับข้างล่างมาทำอะไรกันเอามาบวกกันแล้วก็ตอบ นี่คือวิธีการคิดต่อไปข้อที่5ข้อที่5แบงค์พันกี่ฉบับ1 2 2ฉบับเท่ากับ 2,000 หรือใครจะนับยังไงก็ได้นับ 1,000 แล้วก็ 2,000 อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเพิ่มทีละพันใช่ไหมหรือจะเอา 1,000 คูณกับ 2 ก็ได้ ได้หมดเลย ต่อไปแบงค์500กี่ฉบับ1ฉบับบวก500แบงค์50กี่ฉบับ2ฉบับ50คูณ2ถูกไหมคะ หรือใครจะเอา50บวกกับ50ก็ได้ครูเอา50คูณ2นะ ครูเอาตัวเลขคูณกันก่อน5คูณ2ได้5 1 5 5 2 10แล้วก็ใส่0กี่ตัว1ตัวได้เท่ากับ100ทีนี้บวกกับอะไรต่อเหรียญ10เหรียญ10กี่เหรียญ1เหรียญ10บาททีนี้อันนี้คือเหรียญอะไร เหรียญ25สตางค์ต่างกันนะ ไอ้นี่เหรียญตรงนี้50สตางค์ใช่ไหมอันใหญ่ๆเนี่ยถ้าเล็กๆแบบนี้เรียกเหรียญอะไรคะ25สตางค์ กี่เหรียญ1 2 3 4 25สตางค์4เหรียญครูจะรวมให้ได้เป็นบาทเลยได้ไหม ได้เพราะ25สตางค์4เหรียญเท่ากับกี่บาท1บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ ครูวงเลย4เหรียญนี้25สตางค์4เหรียญเท่ากับกี่บาทคะ1บาทเรียบร้อย เนี่ย25สตางค์4เหรียญรวมกันแล้ว1บาทมันจะต่างจาก50สตางค์นะคะ50สตางค์คือแค่2เหรียญรวมกันแล้วจะเป็น1บาทในทันทีแต่ถ้าเป็น25สตางค์มันต้องกี่เหรียญ4เหรียญถึงจะรวมได้เป็น1บาท ต้องรวมให้เป็นบาทนะคะถึงจะเอาไปบวกกับตรงนี้ได้ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เริ่มเอาไปบวกกันครูบวกข้างบนก่อนครูเอา 2,000 มาบวกกับอะไรก่อนคะ ครูเอา 2,000 บวกกับ 500 ก่อนครูบวกข้างบนก่อนนะคะ ปึ๊บ0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวกกับ5ได้5 2ทำอะไรไหมไม่ก็ดึงลงมาเลย ข้างบนได้เท่ากับ 2,500 บาท อย่าเพิ่งตอบนะเรายังเหลืออะไรเหลือข้างล่าง อ่ะ100บวกกับ10ได้เท่าไหร่110กูบวกอย่างนี้นะง่ายกว่า มันง่ายแล้วอ่ะ100แค่100บวกกับ10เองได้110ใช่ไหม110บวกกับ1ได้เท่าไหร่111บาท111บาทใครไม่ได้ตั้งบวก ใครไม่ได้ตั้งบวกแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยได้หมดเลย ได้111แล้วนะทีนี้เอาข้างบนมาบวกกับข้างล่าง อ่ะเอา 2,500 ข้างบน บวกกับ111ข้างล่าง0บวก1ได้1 0บวก1ได้1 5บวกกับ1ได้6ดึง2ลงมา ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ทั้งหมดแล้วข้อ5ได้ 2,611 บาทอ่ะทีนี้ ครูคิดฝั่งซ้ายให้แล้วหน้าที่ของนักเรียนคืออะไร ไปคิดฝั่งขวามาอีกกี่ข้อ1 2 3 4แล้วโยงเส้นจับคู่ดูว่า ไอ้ข้อแรกเนี่ยข้อเนี้ย มันไปตรงเลขไหนของฝั่งนี้ โอเคไหมคะ การบ้านนะคะการบ้านหน้า147หน้าเดียวไปหาเพิ่มมาอีก1 2 3 4เพิ่มมาอีก4ช่อง แล้วก็โยงเส้นจับคู่อย่าลืมโยงเส้นด้วยนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามครูไนนะคะ นักเรียนสามารถคิดได้หลายแบบเลยครูไม่ว่า แต่หลักๆคือ คำตอบเนี่ยอย่าเอาบาทกับสตางค์มารวมกันเด็ดขาด บาทกับสตางค์จะรวมกันได้ก็ต่อเมื่อสตางค์ถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคะถูกเปลี่ยนให้เป็นบาทแบบนี้50สตางค์2เหรียญเป็น1บาทและ25สตางค์4เหรียญเท่ากับ1บาทโอเคนะคะ